สวัสดีครับ FC ไรอัลกาจบัณฑิตทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาคุยกันต่อ เกี่ยวกับเพลงใหม่ๆของน้องไรอัลโอ้โห ถูกใจมากเลยนะครับหยิบเพลงเก่ามาร้องนะครับ เด็กรุ่นใหม่ร้องเพลงเก่าๆแล้วร้องได้ดีซะด้วยนะครับแล้วร้องได้ดีซะด้วย ค่อยๆปล่อยมาทีละเพลงละเพลงละเพลงโอ้โห สุดยอดพูดง่ายๆนะครับ จะฟังก่อนนอน หรือว่าจะฟังตีสี่ตีห้าตื่นขึ้นมา <laughs> เปิดฟังได้ ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังนะครับ เสียงของน้องนี่โอ้โหใช้ได้เลยไปฟังดูไปฟังดู FC ทุกท่านนะครับถ้าเจอน้อง ไรอัลนะครับ ขับขาน ตำนานเพลงครูลองกดฟังดูลองกดฟังดูแต่ละเพลงละเพลงมันเป็นยังไงถูกใจเราไหม ถ้าไปเห็น คลิปของน้องไรอัลนะครับ ที่น้องไรอัลเขาร้องแต่ละเพลงละเพลง หยิบเพลงเก่าของครูไพบูลย์มาร้องนะครับ ก็ชื่อ อัลบั้มว่าไรอัลขับขานเพลงครู นะครับ ขับขานเพลงครูของครูไพบูลย์บุตรขัน นะครับ สุดยอดสุดยอด ไปฟังได้ FC ทุกคน นะครับ FC ทุกท่าน นะครับ เพราะจริงๆนะครับเพราะจริงๆไม่เชื่อผมก็ลองไปฟังดูนะครับ น้ำลงนกร้องนะครับไปฟังดู ตารางดวงใจนะครับไปฟังดูไปฟังดู ว่าเป็นยังไง วาสนาพี่น้อยนะครับไปฟังดูแล้วแต่ละชุดละชุดที่โอ้สุดยอด หล่อ หล่อจริงๆคุณแม่ปลื้ม ไปดูสิแต่ละชุดอะแต่ละเพลงอะโอ้โหเขาใส่ชุดอะ สุดยอดนะครับสุดยอดจริงๆนะครับไปดูได้ไปดูได้ กินโคลนสาบไฟก็โอ้โห ประทับใจประทับใจ แต่ละเพลง เสื้อผ้าแต่ละชุดที่โอ้โห สามหัวใจโอ้โห สุดยอด ฟังก่อนนอนนะ หรือว่าฟังตอนตื่นนอน ตีสี่ตีห้ารุ่นเราตื่นไวแม่แม่ รุ่นผมตื่นไว นะครับ นอนบางครั้งก็นอนช้าตื่นไวป่านนี้แล้วยังไม่นอนเลยเนี่ยจะเที่ยงคืนแล้วมาทำคลิปเนี่ยก็มานั่งฟังเพลงของน้องเขานะครับติดหนึบติดหนึบติดแน่ รุ่นนี้แล้วติดแน่เลย มาดูได้ไม่กี่เดือนแล้วติดแน่เลยต้องดูทุกวัน ก็เนี่ยมันจะเที่ยงคืนอยู่แล้วเหลืออีกไม่กี่นาทีอีกนาทีเดียวเที่ยงคืน นะครับก็ดูทีนี้ยังไม่ได้นอนเลย นะครับ เดี๋ยวก็เปิดเพลงเลย นอน ก็ยังน้ำท่าก็ยังไม่ได้อาบด้วยซ้ำทีเนี้ยก็ดูมันเพลินก็บอกแล้วว่าเคลียร์ไปเคลียร์มาเวลา มันแลไวจังเลยก็เพิ่งดูแป๊บเดียวแหละนะครับอ้าวเที่ยงคืนแล้ว นะครับเที่ยงคืนแล้วเราจะให้ทำยังไงก็คนมันชอบ ก็คนมันชอบแล้วอ่ะ ก็ดูไปฟังไปฟังมาเพลงของน้องเพลงใหม่ๆอ่ะโอ้โหร้องเพลงเพราะ ยิ่งฟังเช้ามืดด้วยนะโอ้โหถ้าอยู่บ้านนอกด้วยนะโอ้โห นอนยังไม่ต้องลุกก็ฟังอ่ะ <laughs> ยังไม่ต้องลุกจากที่นอนแล้วฟังเพลงน้องอ่ะยิ่งเช้ามืดเลยนะนอนฟังเลย ตื่นขึ้นมาแล้วกดก่อน ฟังเพลงน้องก่อนแล้วก็ยังไม่ต้องลุกจากที่นอนฟังไปเรื่อยๆก็ <laughs> เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงหรือว่าก่อนนอนนี่เปิดทิ้งไปเลยหลับไปเลย หมวกเคลียร์แล้ว ถ้าเราไม่ฟังเพลงนะถ้าเราดูคลิปนะ โทรศัพท์หล่นเมื่อไหร่ไม่รู้นะครับล่วงเมื่อไหร่ไม่รู้ในที่นอนอ่ะ แล้วผมนี่ แว่นแตกไปอันหนึ่ง <laughs> โอ้ยโทษทีครับแว่นแตกไปอันหนึ่งแล้ว ก็ดูไปดูมาก็หลับไปก็นอนไม่ได้ถอดแว่นละ กิ้งไปกิ้งมาแว่นหล่นทับแตกไปแล้วมันไม่แตกแต่ขามันบิด ขามันเสียไปเลย นะครับตอนนี้หยิบมาใส่ยังไงมันก็ไม่ด้านแล้ว นะครับ ไปฟัง เขาค่อยๆปล่อยออกมาทีละชุดทีละเพลงละเพลง นะครับโอ้โห และเดี๋ยวบอกว่าลุงไม่บอกนะว่ามีของดีเราไม่บอก <laughs> ไปฟัง เช้ามืดตื่นมาฟังเลยกดฟังเลยยังไม่ต้องลุกยังไม่ต้องลุก แม่แม่ยังไม่ต้องลุกนะฟังนะ เช้ามืดนะและเช้าก็มาคอมเมนต์ให้ผมฟังด้วยว่าเป็นยังไงฟังตอนเช้ามืดอ่ะ โอ้โหอากาศมันเย็นๆด้วย ฟังเพลงนุ่มๆนะครับฟังเพลงนุ่มๆนะครับ อากาศเย็นๆโอ้โหเพราะนะครับจะบอกใครเชียว นะครับไปดู ว่าผมไม่บอกนะครับ ลุงไม่บอกหนูมั่งเลย ว่าเพลงเพราะขนาดนี้ <laughs> ไม่ได้ลุงบอกแล้ว นะครับลุงบอกแล้ว ให้ไปฟังกันนะครับยิ่งเช้ามืดด้วยนะตื่นมายังไม่ต้องลุกจากที่นอน นะครับเปิดฟังดูก่อนว่าเป็นยังไงเพลงของน้องโอ้โห จะว่าก็ว่าเถอะ ก็อย่างเงี้ยไม่หลงได้ยังไงแล้วก็เพลงแต่ละเพลงมันออกมาอย่างเงี้ยอ่ะก็บอกแล้ว นะครับ ใครได้ดูนี่ก็โอ้ย ไอคลิปแรกก็เพราะว่า เพลงแรกก็เพราะว่า เพลงที่สองที่สามตอนนี้ละมึงคือวางไม่ลงแหละเคลียร์หาแต่ไรอันกาจบัณฑิตเนี่ยพิมพ์ไปเลยหัวข้อ นะ YouTube อะ ไรอันกาจบัณฑิตนะครับวันหลังเวลาเรานอนแล้วเช้ามาเรากดเลย <laughs> ไรอันกาจบัณฑิตเดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นมาเลยตอนนี้เราจะดูอะไรล่ะจะฟังเพลงหรือดูคลิปเดี๋ยวมันเด้งขึ้นมาเองเลยนะครับไปฟังดูชุดใหม่นี่เขาก็ค่อยปล่อยมาทีละเพลงละเพลงแล้วแต่ละชุดที่โอ้แล้วเสื้อผ้าหน้าผมอีกอย่างหนึ่งโอ้ยอย่าบอกใครเลยใจละลายใจละลาย บอกตามตรงใจละลายเสื้อผ้าหน้าผมอีกแต่ละเพลงแต่ละชุดที่สวยงามมากเลย ประทับใจเดี๋ยวต้องถามน้องเลยอั้นวันหลังถ้าเจอตัว ทำยังไงลดหุ่นมาได้ขนาดเนี้ยนะ ลุงนี่ก็ <laughs> ลุงนี่ถ้าเป็นหมูเขาขายไปแล้วนะเนี่ยลุงเนี่ย100 โลแล้วนะ ถ้าเป็นหมูนี่เขาขายไปแล้วนะลุงเนี่ย โอ้อยากจะดูจังเลยว่า ก็เห็นน้องไรอันเขาเล่นเทควันโดด้วยแล้วก็สนามเขามาออกกำลังกายที่สนามด้วยแต่ลุงไม่ได้ออกแบบเขา นะครับ แต่ตอนเย็นกินอร่อยตอนเย็นกินอร่อยกับข้าวกับปลานี่มันแลอร่อย ก่อนนอนเนี่ย นะครับ เนี่ยวันผมว่าก่อนนอนเนี่ยที่นอนดึกเนี่ยผมก็กาแฟแก้วหนึ่งนะครับแล้วก็ดูของน้องก็ไปเรื่อยเรื่อยเลย นะครับก็มันเพลิน ยิ่งดูยิ่งเพลิน ยิ่งฟังก็ยิ่งโอ้โห สุดยอด ไรอันนี่สุดยอดจริงๆต้องบอกตามตรง เดี๋ยวผมจะเปิดสถานีไรอันนะครับใน TikTok นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดสถานีไรอัน นะครับเปิดเพลงไรอันให้ฟังก่อนนอนเดี๋ยวก่อนให้มีผู้ติดตามเยอะๆก่อนนะครับ วันนี้ก็ไว้